สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่กับเกม punishing gray raven นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การเปิดหาตัวละครระดับ S นะครับ ว่าควรจะเปิดหาตัวละครตัวไหนนะครับ รวมถึงพูดเรื่อง Tier List คร่าวๆนะครับ แล้วก็การ Re-ID ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่มาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ พอเราเล่นไปเริ่มต้นสักนิดสักนิดหน่อยๆเนี่ย มันก็จะมีตัวของครับส่งมาทางช่องจดหมายตรงนี้นะครับ ซึ่งของตรงนี้เราจะสามารถเลือกตัวละครระดับ S ได้ฟรีๆเลยครับ 1 ตัวนะครับ นี่ครับเป็นอันนี้นะ S rank construct pick เนี่ยครับ สามารถเลือก S rank ได้เลยครับ 1 ตัวใน 5 ตัว นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมกดเลือกไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย เราอย่าเพิ่งใช้ใบนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ให้เราไปสุ่มกาชาก่อน แต่ว่าในการสุ่มกาชาตู้ตรงนี้เนี่ย เราจะยังสุ่มไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเล่นผ่าน battle นะครับ ด่าน 1-12 นะครับ เนี่ยครับ เราจะต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะ 1-12 ก่อนนะครับ ก็ถ้าเล่นแบบ skip เนื้อเรื่องนะครับ ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ 20 นาทีได้ นะครับ พอผ่านปุ๊บเนี่ย เขาจะให้ของรางวัลมานะครับ ของรางวัลเนี่ยจะอยู่ใน mission ตรง goal ตรงนี้นะครับ เรากดไปปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถรับของได้ตรงอีเวนต์ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นตั๋วสีม่วงเนี่ยครับ 2,500 นะครับ เกมนี้เนี่ย การเปิด 1 roll เนี่ยใช้ 250 นะครับ เขาแจกมา 2,500 นะครับ ก็จะได้ 10 roll พอดีเป๊ะเลยนะครับ พอเราได้ตัวตั๋วมาทั้งหมด 2,500 ปุ๊บเนี่ย ให้เรามากดตรงตู้กาชานะครับ ตู้กาชาเลือกได้ 2 ที่นะ มีเลือกทางแบนเนอร์ทางซ้ายก็ได้ หรือว่ากดตรง R&D Research ก็ได้นะครับ พอเรากดตรง R&D Research ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงหน้า Member Recruit เนี่ยแหละครับ เป็นหน้าที่เราจะต้องไปสุ่มกาชานะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยได้ตัว S tier นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้มาว่าจะมีการันตีระดับ S tier นะที่ 40 roll นะครับ ก็ถ้าเราเปิด 10 roll ไม่ได้ปุ๊บ เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ พอได้ 40 roll ปุ๊บ ก็มากดอีกทีหนึ่งก็จะได้การันตี S tier แน่ๆเลย 1 ตัวนะครับ ส่วนใครที่จะ re-ID นะ พอเราสุ่ม 10 roll ปุ๊บ แล้วไม่ได้ S ครับ ก็ทำการลบแอปแล้วก็ลงใหม่นะครับ แล้วก็เล่นผ่านด่าน 1-12 ครับ ก็จะสามารถ re-ID ได้ทันทีนะครับ ก็วิธี re-ID ก็ง่ายๆแค่นี้ ต่อมาครับ เรามาคุยเรื่องตัวละครระดับ S ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราจะกดกาชาครับ มาเอาตัวละคร S ก่อนครับ จากนั้นเราค่อยไปใช้ใบการันตี S นะครับ เลือกตัวละคร S อีกตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเราก็จะได้ตัวละคร S ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ฉะนั้นตัวละครตัวแรกเนี่ย มันก็จะแล้วแต่ดวงเนาะว่าเราจะสุ่มได้ตัวไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเข้ามาดูตู้นิดนึงนะครับ ในตู้นี้ก็จะเห็นได้ว่าสุ่ม 10 roll ครับจะใช้ทั้งหมด 2,500 สมุดม่วงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าในตู้นี้มีตัวละครตัวไหนบ้างนะ นะครับตัวนี้ในตู้นี้นะฮะก็จะมี ตัวละครนะครับ ตัวแรกครับเป็นคามุยนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ เป็นตัว แท้งที่ดีมากๆครับใช้ได้ยาวยาวๆเลยนะ แล้วก็ต่อมาครับ เป็นตัวละคร น้องลีฟนะครับระดับ S นะ ตัวนี้จริงๆใช้ได้ดีครับฮิลดีนะครับเหมาะกับ co-op มากๆแต่ว่าถ้าเกิดเอามาเล่นใน ID ของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ผมมองว่าเฉยๆนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับใช้ตัวลีฟตัว B จะมีประโยชน์กว่านะครับ ถัดมาครับ จะเป็นตัวละคร ที่ชื่อว่าลีนะตัวนี้เป็น damage ที่ดีมากๆครับแล้วก็ทำ combo ได้ดีมากๆก็แนะนำครับให้เปิดหานะฮะ ถัดมาครับตัวละครที่ชื่อว่าน้องคาเรนิน่านะครับเป็นตัวละครสายไฟนะก็จะใช้เป็นเหมือนปืนใหญ่ครับแต่ว่าน้องจะไม่ใช้ปืนยิงนะจะใช้ปืนฟาดเอานะครับก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆครับแต่ว่าต้องการ combo นะครับ combo เนี่ยน้องต้องการ combo คู่กับ ตัวนานามินะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเปิดได้ตัวใดตัวหนึ่งระหว่างสองตัวนี้นะครับก็ควรจะหาอีกตัวหนึ่งมาคู่กันนะครับน้องนานามิเนี่ยจะเน้นเป็นตัวแท้งนะครับก็ ทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะ combo ค่อนข้างรัวพอสมควรนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนตัวแนะนำให้หาคามุยครับกับลีนะสองตัวนี้ ครับทีนี้ก็มาดูตารางนี้นิดนึงครับก็เป็นตารางที่ทำให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ตัวละคร S จากการสุ่มกาชาแล้วนะครับเราควรใช้ ตั๋วเลือกตัวละครแบบ S อะไรนะครับก็มาดูอันแรกเลยนะครับถ้าเราสุ่มกาชานะครับได้ คามุยมานะเราก็ควรที่จะเลือกน้องลีฟนะครับในระดับ S นะครับมาช่วยฮิลนะครับหรือจริงๆจะใช้ลีก็ได้นะตัวผู้ชายหัวส้มครับ เพราะว่าเป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆนะครับมาคู่กันก็ได้ นะครับถัดมาครับถ้าเราสุ่มกาชาได้ลีฟระดับ S นะครับ เราก็ควรที่จะใช้ใบเลือกนะครับเลือกคามุยมานะครับ แล้วก็ถัดมาครับถ้าเกิดว่า เราสุ่มได้คาเรนีน่านะ เราก็ต้องหา นานามินะครับมา support คาเรนีน่านะครับ ก็ต้องใช้ ตั๋วเลือกนะครับเลือกนานามิมานะครับก็จะเข้าคู่กันได้ดีมากๆนะครับ ถัดมาครับเช่นกันถ้าเกิดเราได้นานามินะครับในการสุ่มกาชาครับเราก็ควรใช้ตั๋วเลือกใบตัวละคร S เนี่ยเป็นคาเรนีน่าเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะถ้าเราสุ่มได้ลีมานะครับเราก็ควร หาคามุยครับ มาช่วยแทงครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆครับว่า ถ้าเราได้ตัวละคร S ในการสุ่มกาชาครับแล้วใบเลือกเราจะควรใช้อะไร นะครับ เอาละครับทีนี้พอเรา สุ่มกาชาแล้วก็เลือกใบตัวละคร S tier เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือครับเราก็เล่นเกมตามปกตินะครับแล้วก็เก็บตั๋วไว้ให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอาตั๋วเนี่ยเอาไว้สุ่มตัวละครที่แบบ OP มากๆครับที่จะเข้ามาในตู้ในอนาคตนะครับนั่นก็คือน้องลูเซียอัลฟาคิมสันนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัว tier list ให้ดูนิดนึงนะครับว่าในอนาคตครับเราควรที่จะเก็บตั๋วไว้สุ่มตัวละครตัวไหนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหน้า tier list นะครับ ที่ทางต่างชาติเนี่ยเขาทำมานะครับก็เพิ่งทำมาเมื่อเดือนนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเรียงจากบนลงล่างครับก็คือระดับแบบ top เลยนะฮะตัวแรกจะเห็นไหมครับว่าตัวละคร top สุดครับจะเป็น kamui นะครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็น ลูเซียอัลฟาคิมสันนะครับก็เป็นน้องนางเอกของเราเนี่ยแหละที่เราเล่นตอนแรกแต่ว่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับจะเป็นร่างผ้าพันคอสีแดงนะครับเก่งมากๆตัวนี้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าให้เก็บ ตัวตั๋วนะครับสีส้มเอาไว้นะครับ เอาไว้เปิด น้องอัลฟาคิมสัน นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวละคร S ทั่วไปนะครับอย่างเช่นนานามิ นะครับ คาเรนิน่านะครับ แล้วก็ น้องลีฟนะครับระดับ S นะครับแล้วก็ลี นะครับที่เป็นตัว S ระดับ S นะที่เหลือก็เป็น rank A นะอันนี้ก็ทั่วไปนะครับหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ ครับอันนี้ก็จะเป็น tier list นะครับที่ เราควรที่จะ มองหาเอาไว้นะครับ ก็ผมมองว่า ในการเริ่มต้นนะครับทุกคนควรจะมี S สัก2ตัวนะ ในนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือครับเก็บตั๋วไว้ครับเปิดตัวละครน้องอัลฟาคิมสันนะครับในอนาคต นะครับ ครับทีนี้กันมาต่อนิดนึงครับว่าเราจะดองตั๋ว ไว้เปิดตู้ไหนอะไรยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดตู้ในอนาคตมาครับมันจะมาเป็นเหมือนตู้อีเวนต์ครับกับ special event นะครับ2ตู้นี้ครับจะใช้ตั๋วเนี่ย เป็นใบสีส้มนะเหมือนกันเลยนะครับทั้ง2ตู้นะครับ เนี่ยครับจะใช้ตั๋วสีส้มเหมือนกันเลยทั้ง2อันนะซึ่งในการใช้ตั๋วสีส้มนะครับเราต้องใช้บัตรดำนะครับในการแลกนะครับ อัตราส่วนการแลกครับของบัตรดำกับตั๋วสีส้มนะก็คืออัตราส่วน1:1เลยนะครับ ซึ่งกว่าตู้ใหม่จะมาก็น่าจะกินเวลาประมาณ2อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งนะครับเราก็น่าจะมีเวลาทันพอที่จะฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็เก็บตั๋วเอาไว้นะครับในการเปิด ตู้ตัวละครตัวใหม่นะครับ ก็แนะนำเป็นน้องลูเซียอัลฟาครับ อันนี้คือแนะนำเลยมีปุ๊บใช้ยาวๆครับตรงนี้ นะครับ โอเคครับเอาละครับก็นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับกับ ในคลิปโอนี้นะครับสำหรับการเรื่อง การหาตัวละคร S นะครับแล้วก็การ รีไอดี นะครับสุ่มมาตัวไหนดีนะครับแล้วก็ tier list ในอนาคตมีอะไรบ้าง นะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับที่เริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะให้ดีเลยนะฮะ เล่นถึงด่าน 1-12 ปุ๊บ แล้วก็ รีไอดี นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหาตัวละคร S ไม่ได้นะ ให้ รีไอดี เลยนะครับ แล้วก็เล่นใหม่จนกว่าจะได้ตัวละคร S สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ตารางเมื่อกี้ที่ผมโชว์นะครับ เลือกตัวละคร S นะครับ โดยใช้ใบการันตีนะครับ เลือกนะครับ แล้วก็ที่เหลือครับเก็บ โตยาวๆเลยครับ รอน้องลูเซียอัลฟา นะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
やっぱりナナミは人間が一番好き。